ไปเที่ยวแก่งบัวคำกันต่อครับ ในบรรยากาศรอบๆ เนี่ยลุงก็จะไปแก่งบัวคำเหมือนกันครับ อ่า อันนี้ลุงขับมาจากไหนนะครับ
เอ๊ะ
มาขับมาจากไหนครับ
มาจากห้วยมะหลับนะ
โอ้มาไกลเลยครับ
อ่า
ขับไปกลับทุกวันเลย
ไม่ ไปแล้วก็กลับทุกวันเนี้ย
<laughs> ออกกำลังกายเหรอครับหรือว่าเป็นยังไง
ไป
ไปครับ
มันไปไปกลับชั่วโมงเดียวไปถึงบ้านนะ
อ๋อ อ๋อแป๊บเดียวผมก็นึกว่าแต่จะใช้เวลานานครับ
ชั่วโมง
ไปครับไปกันนะครับลุง อ๋อ ครับ เที่ยวแก่งครับเที่ยวแก่งลงเมื่อกี้เขา ขับไปกลับนะครับบ้านบ้านอยู่ไกลมากเขาบอกว่าไปกลับชั่วโมงหนึ่งว่างั้นขับจักรยาน ประมาณห้าโลหกโล เห็นแกขับ ตามเส้นนี้ประจำนะครับเพิ่งจะได้มีโอกาสถามไถ่นะครับ ทางนี้ดีแล้ว แต่ใส่ใหม่ผมมาแรกๆยังทางไม่ดีเลย เย้ มาเลย ฝนไม่ตกมาสองวันแล้วครับอยู่เนี่ย เราหาเล่นน้ำเย็นๆกัน เรามาเจอป้ายแล้วครับป้ายแก่งบัวคำนะครับ ชื่อนี้ ต้องมีความหมาย ต้องมีแก่งนะครับเขาถึงจะตั้งชื่อหมู่บ้านว่าแก่งขึ้นก่อน เราไปดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนกันนะครับ แต่คาดว่าน้ำน่าจะแดงครับช่วงนี้ฝนเพิ่งตกมาใหม่น้ำแดง ช่วงนี้ก็เด็กน้อยปิดเทอมด้วยน่าจะคนเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม เขาลูกนี้น่าขึ้นไปครับ มีคนเล่าว่าแบบญาติเขาครับขึ้นไปบนเขานี่แหละหาทางกลับมาไม่ได้ครับประมาณสามวันครับสามคืนค่อยลงมาได้ ขึ้นไปข้ามไปฝั่งโน้นอะไรกันแล้วก็เดินกลับมา เราดูเหมือนใกล้ๆนะครับโมดูอย่างนี้ จริงๆไกลมาก ร้านนี้เป็น ว่า กินเผ็ด จางเลย นี่ครับสุดท้ายเราก็มาถึงแล้วครับแก่งบัวคำ น้ำแดงครับไม่น่าเล่นเลยช่วงนี้ น้ำไหลแรงอยู่ครับ ตอนนี้กลิ่นรถผมก็ดูมันจะไม่ไหม้แล้วมาดูฝั่งนี้บ้าง น้ำแดงอันนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไปในสุดที่ไหนไม่รู้ ช่วงฝนตกน้ำแดงทุกที่ครับเป็นเรื่องปกติครับ น้ำใสก็น่าเล่นอยู่ครับแถวนี้ แล้วจะมีแก่งอีกแก่งหนึ่งอยู่ทางโน้นอันนี้ไม่ได้ไปหรอกครับวันนี้น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว